สดใสจริงหรือเปล่าวันจันทร์ปุ๊บจอดำปั๊บเลย
อืม สดใสมากเลยตอนนี้
เออ ไม่ใช่จอทีวีแต่ว่าเป็นรูปภาพในอินสตาแกรมของพี่หนูแหม่ม
ทำไมคะ? อ๋อ
เออพี่หนูแหม่มสุริวิภาเกิดอาการปรี๊ดแตกค่ะขึ้นรูปภาพเป็นจอดำพร้อมกับจวกเละเลยรายการรายการหนึ่งถึงเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณ
บอกได้เลยว่าเดือดยิ่งกว่ากาต้มน้ำอีกนี่พี่หนูแหม่มสุริวิภาเกิดอาการโอ้โหไม่พอใจนะทีมงานรายการหนึ่งซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นรายการที่พี่หนูแหม่มนั่งแท่นเป็นพิธีกรนี่แหละ
โอ้โฮ ค่ะคุณ ค่ะ
โพสต์ลงไปในอินสตาแกรมเป็นภาพจอดำมีข้อความมาด้วยบอกอย่างนี้ไม่มีสัจจะไม่เป็นคำพูดไม่มืออาชีพไม่มีความเป็นทีมเวิร์กไม่แคร์ว่าใครจะเป็นยังไงงานตัวเองเสร็จเป็นพอถ้าต้องมีใครเป็นอะไรคุณก็แค่ส่งพวงหรีดทุกครั้งก็ได้แค่ขอโทษไม่ work แล้วนะคะงานแบบนัดเก้าโมงเช้าเลิกกี่โมงดีคุณ
เออ เก้าโมงเช้า เวลาปกติเลยนะหกโมงควรจะเลิกได้
เออ
หกโมงเย็นควรจะเลิกได้แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ที่นี่อันนี้เก้าโมงเช้าเลิกตีสี่โอ้โห
ทำไมอะ? ฮะ
อาจจะดูขำๆไปนะถ้าฟังแล้วแบบงานลากยาวใช่ไหมแต่ว่าชีวิตคนมันสำคัญค่ะทุกฝ่ายจะต้องรับผิดชอบหลายงานไม่ใช่คุณเจ้าเดียวรีดเลือดรีดเนื้อจนหมดแบบนี้ขอ
มันจะข้ามวันแล้วนะ อา ค่ะ
bye bye เราขายของขายความสามารถเราประสบการณ์เราขายประสบการณ์ไม่ได้ขายชีวิต
ค่ะคุณ อืม
เออชัดเจนสะเทือนกันทั้งวงการเลยค่ะคราวนี้หลังจากนั้นค่ะก็มีนักร้องนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องกอล์ฟ
ค่ะ
พิชญะเข้ามาคอมเมนต์ผสมโรงด้วยว่า
อืม
ผมจะตายแล้วพี่มากองหกโมงเช้าเข้าฉากตาลอยคัดทีเป็นซุดเออ
อ้าวทำไมรู้เรื่อง
มันหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้น
ทำคู่กันเหรอ รายการไม่แค่ทำคู่กันเหรอ?
เออกอล์ฟเนี่ยไปไปร่วมรายการมาประมาณนั้นนะคะแล้วก็จริงๆยังมีอีกหนึ่งคนนะซันประชากร
อ๋อ ค่ะ อืม
ได้โพสต์เอาไว้เหมือนกันอัพภาพว่าแทบตายเหมือนกันเลิกงานตีสี่หลายคนก็มาโยงน่าจะเป็นรายการเดียวกันแหละนะคะชาวเน็ตก็เลยเกิดการขุดคุยรายการที่พี่หนูแหม่มแล้วก็หนุ่มก๊อฟเนี่ยได้มาทำร่วมกันมันคือรายการไหน
อืม จ้ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเท่าที่เข้าเขาก็น่าจะเป็นรายการประกวดร้องเพลงเลียนแบบศิลปินตัวจริงของช่องหลายสีเขานะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าพี่หนูแหม่มเนี่ยนั่งแท่นเป็นพิธีกรส่วนก๊อฟเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญประจำซีซั่นร่วมกับดารานักร้องอีกหลายคนเอาเป็นว่าร้อยวันพันปีนะคุณแฟนๆที่ติดตามผลงานของพี่หนูแหม่มเขาเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าพิธีกรคนเก่งคนนี้มาในโหมดแบบปรี๊ดแตกสุดๆแสดงว่าน่าจะถึงที่สุดแล้วล่ะนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ส่วนทางด้านเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการก็ส่งกำลังใจกันเยอะเหมือนกันให้พี่หนูแหม่มบอกเลยว่าเออเราทำงานเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวรออีกทีแล้วกันหลังจากนี้จะมีการพูดคุยอะไรหรือเปล่านะคะว่าจะมีการแถลงให้ชัดเจนหรือเปล่าว่าเป็นรายการอะไรนั่นเองนะคะ
ค่ะคุณเออนะคะ